น้อยสิพาเฮ็ด โรตีกินเองอยู่บ้านนะคะ นี่คือเนยนะคะ เนยเดี๋ยวแม่น้อยจะไปละลายเนยของแม่น้อยเป็นเนย จืดนะคะผู้ใดมีเนยจืดเนยแข็งก็เนยจืดเนยเข้มก็แล้วแต่อันนี้เป็นเนยจืดนะคะ เนยเข้มก็เฮ็ดได้คือกันค่ะแต่ว่าแม่น้อยเป็นเนยจืดนะมื้อนี้เป็นแป้งตัวนี้นะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะให้เบิ่งซองมันแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิมาเริ่มลงมือกันเลยบัดนี้เนยประมาณซ้ำนี้แม่น้อยจะไปละลายซะก่อนนะคะให้มันละลายก่อนเอาไปข้างไฟแล้วให้มันละลายออกมาเป็นน้ำก่อนนะคะ เมื่อเนยละลายนะคะปริมาณที่พี่น้องเห็นนะคะเมื่อเลยละลาย เนยละลายเราสิเทเนยไว้ส่วนหนึ่งนะคะแม่น้อยจะแบ่งออกส่วนหนึ่งไว้ถ้าคลุกแป้งมัน ไว้สำหรับเวลากลิ้งลูกมันเวลาเขาปั้นแล้วแม่น้อยก็สิใส่เนยประมาณนี้ในสูตรของแม่น้อยจะบ่ได้บอกว่าอันนี้เท่านั้นซ้อนอันนั้นเท่านี้ซ้อนนะคะ จะใส่ลงไปเลยนะคะเมื่อมีเนยแล้วเราก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป อ่ะ ประมาณนี้ นะ ประมาณนี้ คนให้เข้ากัน ถ้าสูตรของแม่น้อยจริงๆแล้วมันจะบ่มีปริมาณหรอกค่ะว่าหน่อยหลายส่ำใดนะคะ เป็นสูตรของบ้านๆเฮ็ดออกมาได้กินแน่นอนนี่คือนมข้นนะคะ ใส่ลงไปประมาณช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนครึ่งช้อนกินข้าวเนี่ย ใส่ซ้ำนี่ เนยจะข้นเนยกับนม แล้วก็เกลือนะคะให้เข้ากันนะคะ เนยนมเกลือให้เข้ากันเลย เมื่อเนยนมเกลือเข้ากันแล้วแม่น้อยจะใส่ไข่นะคะ ปริมาณอยู่ที่ว่าพี่น้องเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายนะคะสิเฮ็ดกินกันในครอบครัวจักหน่อยจักหลายปานใด แม่น้อยก็ใส่ไข่หน่อยเดียวเพราะว่าเฮ็ดเฉพาะกินกับพ่อใหญ่แค่นั้นนะคะบ่ได้เฮ็ดเผื่อไว้ว่าเอาเหลือไว้นะคะ แม่น้อยก็จะตีเนยเน้นทวนอีกทีนึงนะคะเนยละลาย นมข้นเกลือนะคะ เนยละลายนมข้นแล้วก็เกลือ แล้วก็นม แล้วก็ไข่จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ น้ำเปล่าธรรมดานะคะ แม่น้อยว่า ส่วนผสมเนี่ยที่แม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งนี่พี่น้องก็คงสิเอาไปกะเอาเองได้เพราะทุกครั้งที่แม่น้อยเฮ็ดก็บ่เคยว่าที่สิเอามา ชั่งตวงวัดนะคะ หลายๆคนก็เก่งเอาไปทำกินเองได้นะคะบางคนเฮ็ดขายได้แต่ใส่แป้งลงไปค่ะสาเหตุที่แม่น้อยบ่ใส่แป้งลงไปก่อนเพราะว่า แม่น้อยต้องการผสมทุกอย่างมันเข้ากันซะก่อนจึงใส่แป้งลงไปนวดนะคะ เราจะค่อยๆตะล่อมแป้งไป หรือเฮาสิเทแป้งไว้ก่อนแล้วเฮาสิผสมตัวนี้ใส่ในกะละมังตัวอื่นต่างหาก แล้วค่อยมาเทลงตรงกลางเฮ็ดเป็นนั่นร่องมันตรงกลางแล้วจั่งมานวดก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่น้อยว่าเฮ็ดแบบใดก็ได้เอาแต่ความถนัดของพี่น้องนะคะ การเฮ็ดกับข้าวบ่มีสูตรตายตัวบ่มีเบสิกตายตัว บางที่ส่วนผสมอาจจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาทำนะ มันก็สูตรใครสูตรมันมันบ่ล่ะสูตรแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่แม่น้อยก็จะนวดบัดนี้ เฮาบ่ต้องใส่เครื่องอีหยังให้มันวุ่นวายชายทะเลนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็จะใส่ มือเฮานี่แหละค่ะนวด คลิปอาจจะยาวนะ อาจจะหลายนาที เพราะว่าแม่น้อยจะบ่ตัดต่อนะคะ เพราะบางอย่างถ้าเราทำตัดต่อมากไปนี่พี่น้องก็จะบ่เข้าใจนะคะ จากนั้นก็สิเคี่ยวจากมือก่อนเพราะมันติดกัน จะนวดยาก รูดออกจากมือก่อนนะคะ แล้วก็จะนวดแป้งไปเรื่อยๆอยู่นี่ โรตีสีเหนียวนุ่มเด้งน่ากินมากๆนี่ คือโรตีที่นวดได้ที่นะคะ แป้งต้องนวลเนียนนะคะ นวดไปเรื่อยๆมันก็จะเด้งติดมือเฮาค่ะ นี่ค่ะ มันจะเหนียวนุ่มยังเสีย เห็นบ่คะว่าแป้งนิดเดียวเองนะเทลงไปนะบ่ได้หลายมากมายนี่ซ้ำนี่ก็ได้หลายก้อนนะสิว่าเบิ่งตอนเฮาปั่นกันนะปั่นก้อนนะ แต่ตอนนี้เฮาต้องนวดแป้งให้มันเนียนนะคะ ยิ่งนวดเนียนเท่าไหร่โรตีแล้วก็ยิ่งอร่อย มันจะกรอบนะคะ มันจะแซ่บโรตีนี่สิแซ่บย้อนหยังแซ่บย้อนแป้งนำนะคะบ่แม่นแซ่บแค่เฉพาะใส่นมแล้วก็โรยน้ำตาลอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็จะใส่วิธีนวดจังซี่ไป นวดจนมันเนียนนะคะพี่น้องเห็นบ่คะเมื่อเรานวดได้เห็นบ่พอเรานวดได้อีหลีเห็นบ่มันก็สิเป็นจังซี่แป้งที่มันติดอยู่นำกระทะกะละมังเฮามันก็สิบ่มีแล้วค่ะ เฮาก็จะนวดแม่น้อยจะขอใส่เวลานวดสัก5 นาทีก่อนนะคะ ค่ะเราจะเห็นว่า เห็นบ่คะแป้งเฮาที่นวดไว้นี่นวดประมาณ5 นาทีนะคะนวด กลิ้งไปกลิ้งมาจังซี่นะคะ ประมาณ5 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าพี่น้องใส่เนยเค็มก็บ่ต้องใส่เกลือก็ได้นะคะ ถ้าเนยของพี่น้องเป็นเนยเค็มไม่ใส่เกลือก็ได้เนาะค่ะเพราะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปมันก็จะไม่อร่อยเพราะมันมีความเค็มอยู่ในเนยแล้ว นี่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้น นี่ค่ะ แป้งที่มันได้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แป้งที่มันเห็นบ่มันจะมีความยืดหยุ่นเห็นบ่ มันจะมีความยืดหยุ่น นี่คือแป้งที่เราคั้นได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สิเอาเนยที่เราแบ่งไว้จากที่ละลายเมื่อกี้นะคะ มาเราก็จะปั้น เอาว่าเราสิเอาโรตีแผ่นประมาณส่ำใด ขนาดของโรตีเฮาน่ะ เราก็มาปั้นเป็นกลมๆนะคะ แบ่งออกเหมือนเขาเอิ้นว่า แบ่งแป้งเนาะค่ะ แล้วก็ ครึ่งๆมันซะก่อนนะคะ ครึ่งๆครึ่งครึ่งครึ่งให้แป้งมันเป็นก้อนเดียวกันนะคะ เมื่อแป้งเป็นก้อนเดียวกันแล้วก็ ชุบนะคะ ชุบเนยนะคะ ชุบเนย ถ้าพี่น้องว่ามีเนยหลายสิใส่เป็นน้ำมันก็ได้แต่ว่าแม่น้อยแนะนำว่า ถ้าเป็นเนยมันจะหอมกว่าเนาะค่ะ แล้วก็ใส่กล่องพักไว้นะคะ ปั้นไปจนมันเสร็จพุ่นละค่ะ แล้วก็จะปั้นให้เบิ่งจนเสร็จนะคะ ขนาดของโรตีอยู่ที่เราปั้นแป้งนะคะ เราจะแป้งใหญ่แป้งหนานะ แป้งบางก้อนน้อยก้อนใหญ่ ไม่ผิดทำยังไงก็ได้ ในสิ่งที่เราจะกินนะคะ เราใส่โรตีเข้าไป นี่ขนาดแป้งนิดเดียวนะคะ แป้งบ่ถึงขีดนะนี่ ประมาณตีว่าขีดนึงไปคันว่าบ่ถึงก็ได้โรตีแม่น้อยก็สิแผ่นใหญ่แน่นะคะ เพราะแม่น้อยบ่เฮ็ดก้อนแผ่นน้อยปานใดนะแม่น้อยก็จะชุบไปแล้วก็วางไปเรื่อยๆบางคนสิเฮ็ดประมาณลูกซ้ำนี่โรตีก็พอแต่ว่าแม่น้อยว่าแม่น้อยสิเอานี่เลยก้อนใหญ่เลยนะคะก้อนใหญ่แผ่นใหญ่ไปเลยมันยังอิ่มไม่ต้องร่ำรีร่ำไรเนาะแบ่งแป้งให้มันพอกันก่อนนะคะก็สิได้ทั้งหมด7ก้อนนะคะ7ก้อนใหญ่ๆแผ่นหนึ่งอิ่มโลดนี่ใส่เนยนวดให้มันเป็นเนี่ยอันเดียวกันนะคะจังเสียให้มันเป็นกลมๆมาแหละชุบวางเป็นการพักแป้งแล้วก็บ่ให้แป้งมันติดกันนะคะ ในการที่เราใส่เนยเนี่ยมันก็จะทำให้แป้งมันเนี่ยแป้งบ่ติดกันที่จริงบ่ถ้าบ่อยากใส่อันถ้าบ่อยากทาเนยก็ได้บ่เป็นหยังบ่ใช่ปัญหาแต่ว่าแม่น้อยอยากทาเพราะว่าแม่น้อยอยากให้แป้งมันขึ้นงามดีเนาะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่น้อยล้างมือแป๊บนึงค่ะนี่ก็คือโรตีของเฮาที่เฮาเฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะจากนั้นก็เอาใส่กล่องปิดฝาไว้ในตู้เย็น1คืนเนาะค่ะหรือว่าถ้าพี่น้องสิกินยามมื้อแลงก็เฮ็ดแต่ยามมื้อเช้านะคะเฮ็ดแต่ยามมื้อเช้าแล้วก็เฮ็ดแบบนี้แล้วใส่กล่องไว้ยามมื้อแลงก็มาเฮ็ดเอามาทอดได้เนาะค่ะสำหรับแม่น้อยก็ตอนนี้มันก็ดึกแล้วเนาะค่ะ 2-3 ทุ่มแล้วก็สิกินมื้ออื่นพุ่นละก็สิมักไว้สำหรับโรตีที่เฮาเฮ็ดไว้แบบนี้เฮาสามารถเอาไว้ได้ดนปานใดเต็มที่3มื้อในตู้เย็นในกล่องนะคะเดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งหน้าตาตอนทอดนะคะบัดนี้นี่ล่ะค่ะหนึ่งความหักคนความหูที่มีให้นะคะจ้ะได้เวลาเฮาจะเฮ็ดโรตีกันแล้วนะคะ สถานที่ตรงนี้มันจะมืดแน่นะคะ มันเป็นที่ที่เฮาล้างจานหรือวางจานแม่น้อยเช็ดทำความสะอาดไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็จะทำโรตีกันเลยนะคะนี่ก็คือแป้งโรตีที่เราหมักไว้ทั้งคืนนะคะ จ้า เราก็จะเริ่ม ครึ่งโรตีเฮานะคะ แม่น้อยทาน้ำมันไว้แล้วนะคะสำหรับตรงพื้นมันนะคะ ตรงพื้นนะพื้นโต๊ะเนี่ย อาจจะบ่สวย เหมือนที่เขาเฮ็ดขายนะคะ อาจจะไม่สวยเท่าที่เขาทำขาย แต่ว่าแม่น้อยก็สามารถทำเฮ็ดกินเองได้ ปกติก็ คันบ่ขี้คร้านก็เฮ็ดกินเองแบบนี้นะคะ นอกจากว่าช่วงใดที่ขี้คร้านก็ไปซื้อสำเร็จมา แบบเขาแช่แข็งมาแล้วมาทอดเอานะคะ แต่แม่น้อยว่ามันบ่ได้ดังใจเจ้าของอยากกินเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ เฮ็ดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาลงไปทอด ก็จะให้พ่อใหญ่จักห้าแผ่นนะคะ ใส่ไข่ให้พ่อใหญ่นะคะ ส่วนทอดแม่น้อยจะใส่เป็นน้ำมัน เพราะว่าในนี้แม่น้อยได้ใส่เนยไว้หลายแล้วนะคะ เฮาก็จะบี้ๆออกไปจั่งซี้ล่ะค่ะ โรตีโฮมเมดเฮาเนาะ เฮาบ่แม่นมืออาชีพ เฮาก็สิไปตีแป๊บแป๊บแป๊บคือเขาบ่เป็นแม่นบ่ล่ะค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาจะไปตั้งกระทะกันนะคะ กระทะแล้วใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ แล้วแม่น้อยก็จะใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไป แม่น้อยใส่วิธีแบ่งไข่เป็นไข่หน่วยหนึ่งใส่สองแผ่นนะคะ เพราะว่าจะเฮ็ดเป็นอาหารให้พ่อใหญ่กิน กินแทนข้าวนะคะ ก็จะเป็นโรตีไข่กินคู่กับแยมนะคะ ทอดไฟกลางนะคะ เพราะว่ามันจะได้ค่อยๆสุก แล้วก็จะเหลืองกรอบนะคะ แม่น้อยก็จะให้พ่อใหญ่ไปประมาณจักห้าแผ่น นั่นเป็นโรตีโฮมเมดของเฮานะคะพี่น้อง มันก็จะน่ากินมาก นี่เฮ็ดไปแล้วสองแผ่นนะคะ นี่ทำไปแล้วสองแผ่น พ่อใหญ่ห้าแผ่นก็อิ่มเนาะค่ะ ส่วนของแม่น้อยก็จะกินแบบใส่กล้วยกับใส่นมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทีหลัง ทำให้พ่อใหญ่เสร็จก่อนนะคะ ทอดใจเย็นๆนะคะ ถ้าพี่น้องแนมเบิ่งอย่างหนึ่งคล้ายๆแพนเค้กแม่นค่ะ บ่เถียงนะคะตรงนี้ แต่ว่ารสชาติหรือว่าลักษณะไอ้นั่นมันจะต่างกันอยู่ค่ะ เหมือนโรตีที่เขากินกับแกงนะคะ แกงเป็นแกงกะหรี่ที่เขากินนะคะ เขาก็จะใส่เป็นโรตีกลมๆแบบนี้เนาะค่ะ แต่เขาจะบ่ใส่ไข่นะคะ เขาจะทอดแต่โรตีเฉยๆ แล้วก็เอาไปกินคู่กันกับพวก เป็นเหมือนอาหารคาวนะคะ เป็นอาหารจานหลักเนาะ แต่แม่น้อยก็จะเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินแบบนี้ เพราะพ่อใหญ่กินอาหารแบบ อย่างพวกเฮากินบ่เป็นนะ เพิ่นก็สิกินแบบนี้นะคะ ส่วนของแม่น้อยก็จะเป็นโรตีราดนม ใส่น้ำตาลชิ้นหนึ่ง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นโรตีใส่ เอิ้นหยังอะ ใส่กล้วยนะจ๊ะ ก็เฮ็ดจั่งซี้ไปจนเสร็จนะคะ ดูว่าให้มันเหลืองกรอบทั้งสองด้านนะคะ เหลืองน่ากินแล้วก็สุก ใช้ไฟกลาง รับรองสุกแน่นอน เพราะว่าโรตีเฮาบ่ได้แป้งหนา ถ้าหากว่าเฮาอยากให้มันกรอบ เฮาก็ใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึง เหมือนเขาทอดนั่นแหละค่ะ ค่อยๆราดน้ำมันลงไปนะคะ อย่าใส่หลายนะคะ เพราะว่าในตัวแป้งมันจะมีเนยอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มความกรอบนิดหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะเฮ็ดจนเสร็จแล้วมาให้เบิ่งหน้าตานะจ๊ะ ส่วนอันนี้ของแม่น้อยก็จะเป็นใส่นมใส่ไข่นะคะ โรยน้ำตาล ส่วนตัวของแม่น้อยนะคะ อันนี้ก็จะใส่ไข่นิดหน่อยนะคะ เคี่ยไข่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นของแม่ใหญ่น้อยนะจ๊ะ สำหรับของพ่อใหญ่ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ พับก็ได้นะคะบ่พับก็ได้นะกรอบแล้วแต่นะคะ แล้วก็จะเคลียร์ ได้นะคะ ของแม่น้อยจะบ่พับขอบนะคะเพราะว่าแผ่นมันบ่ได้ใหญ่บ่ได้หนาเกินไปก็จะทอดจนกรอบนะคะบางกรอบ ทอดบางกรอบไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จ้ากลับข้างแล้วค่ะของแม่น้อยก็เตรียมจานใส่เหมือนกันนะจ๊ะ โรตีใส่นมใส่ไข่ เฮ็ดแป้ง ประมาณนี้เขาก็ได้กินรอบนึงพอดีเนาะค่ะของเผ็ดหน่อยเดี๋ยวเฮ็ดเรือเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้เบิ่งหน้าตานะคะ เดี๋ยวแม่จะให้ไข่มันกรอบกว่านี้เนาะค่ะ ตอนนี้แผ่นหนึ่งของแม่น้อยจะใส่เป็นกล้วยใส่ไข่นะคะ ใส่เป็นกล้วยแล้วก็จะเอาไข่ชุบทอดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้า นี่จ้ะเดี๋ยวแม่กลับกล้องแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะแม่น้อยก็ครึ่งแป้งไว้แล้วนะคะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งนะคะแม่น้อยก็จะใส่กล้วยลงไปแล้วก็จะชุบแป้งแล้วก็จะทอดกรอบนะจ๊ะเป็นโรตีหลายหลายแบบนะคะเนี่ยก็จะใส่กล้วยลงไปนะคะฝานลงไปค่ะ อันนี้จะทอดให้กรอบ ปิดค่ะ เอาโรตีให้มาปิดกันนะคะ นะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันจ้า จ้า เหมือนเดิมค่ะแม่น้อยก็จะเอาโรตีที่ใส่กล้วยไว้แล้วนะคะลงมาทอดก่อนสำหรับตอนนี้ในโรตีของตัวนี้แม่น้อยจะใส่น้ำละน้ำมันหลายแน่นะคะเพราะว่าจะเป็นการกึ่งทอดนะคะกึ่งทอดให้กรอบนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะทอดไป ให้สุกเหลืองก่อนแล้วก็จะใส่ไข่เทื่อนึงนะคะชุบไข่เทื่อนึงนะคะทอดให้มันเหลืองก่อนทั้งสองข้างนะคะ พอเหลืองกรอบนะจ๊ะสองข้างเราก็จะเอาลงมาใส่นี่ค่ะชุบไข่ก่อนแล้วลงไปใหม่นะคะ เนี่ยก็จะชุบไข่ลงไป ชุบให้ทั่วทั้งสองข้าง แล้วก็จะใส่ไข่ใส่โรตีลงไปทอดอีกเทื่อนึงนะคะมันก็จะเป็นโรตีชุบไข่น่ากินมากนะคะเดี๋ยวขอทัพพีออกแป๊บนึงนะคะ ค่ะเอาลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นโรตีชุบไข่ที่น่ากินมาก เราก็จะทอดให้มันเหลือง ไข่เฮาเหลือเฮาก็ใส่ลงไปอีกนะคะ มันเยอะมากๆบ่เป็นหยังเพราะเขาจับพับใส่กันนั่นสิมันก็จะเข้าหากันเหมือนกันนะจ๊ะ นี่จ้ะมันก็จะได้โรตีชุบไข่อย่างน่าอร่อยเห็นไหมคะ เน้นว่าตอนนี้เขาก็จะเร่งไฟมันห่อนนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาต้องการให้ไข่มันสุกแล้วก็โรตีเรากรอบนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะชุบอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าเหลือไข่อยู่ ที่จริงนะชุบรอบเดียวกับพ่อแต่ว่าไข่มันเหลือแม่น้อยเสียดายนะคะแม่น้อยก็จะชุบเป็นสองรอบแล้วกัน ค่ะ มาชุบอีกรอบนึงนะคะ ตอนที่มันร้อนๆมันจะติดกับไข่ห่อออกไปจังซี่นะคะ เฮ็ดซับค่ะ อันนี้เราก็พลิกกลับไปกลับมาให้มันเหลืองกรอบก็ใช้ได้เลย แล้วก็ตักใส่จานนะจ๊ะ เมนูนี้เป็นอาหารหวานได้แต่ว่าแม่น้อยจะกินเป็นอาหารคาวไปเลยอิ่มไปเลยเพราะว่า2แผ่นนี่ก็อิ่มแล้วเนาะค่ะ จะน่ากินมากนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ได้โรตีมาแล้วนะคะแม่น้อยก็จะหั่นนะคะ หั่นนิดนึงนะคะ เพื่อความกินง่ายของเฮานะคะ หั่นชิ้นหน่อยชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่พี่น้องนะคะ นี่ก็เป็นโรตีที่ใส่ชุบไข่ใส่กล้วยเนาะค่ะ แม่ก็จะหั่นประมาณชิ้นซ้ำนี้ ชิ้น มันก็จะน่ากินมากแล้วเราก็จะมาวางบนจานนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีใส่เป็นจานไขจานมันดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องจะได้เห็นว่ามันแตกต่างก็เลือกกินเอาแล้วกันนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งจานนะคะ ใส่กล้วย นี่ค่ะ แล้วก็จะราดนะคะ ราดนมไปเลยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ก็จะจับนม ราดนะคะ ให้น่ากิน มี2แบบ3แบบแล้วแต่พี่น้องจะเลือกกินนะ อันนี้มันแล้วแต่ใส่นมมากใส่นมน้อยแล้วแต่ความชอบของเราเนาะ ส่วนตัวนี้ก็โรตีไข่เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ยก็จะราดนม ราดทอดที่พี่น้องต้องการอยากจะกินละค่ะ ชุ่มมากฉ่ำมากก็แล้วแต่แล้วแม่น้อยก็จะซ้ำนี้กับพ่อนะคะแล้วแม่น้อยก็จะโรยน้ำตาลเนาะค่ะ ก็จะโรยน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ โรยไปแล้วนะคะสำหรับน้ำตาล ใส่ประมาณนี้ ส่วนโรตีใส่ไข่เห่าเนี่ยค่ะ ก็จะโรยน้ำตาลด้วยเหมือนกัน โรตีกล้วยนะคะ บ่ต้องหลาย เพราะว่ากล้วยเฮามันหวานแม่น้อยชิมเบิ่งแล้ว พอแล้วส่ำนี้นะคะสำหรับโรตี เดี๋ยวไปดูของพ่อใหญ่กันจ้ะ โรตี3แบบของเฮาเนาะค่ะ ของพ่อใหญ่จะเป็นหนานุ่ม แล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็กินกับยำลิงง่อนนะคะ เพราะเรากินนมกับน้ำตาลแบบเฮาบ่เป็น ส่วนของแม่น้อยอีกแผ่นหนึ่งจะเป็นโรตีนมน้ำตาลใส่ไข่เนาะค่ะ ส่วนอีกอันนี้จะเป็นโรตีไส้กล้วยนะคะ ชุบไข่ทอดนะคะ โรยน้ำตาลแล้วก็นมนะคะ 3อย่าง มื้อนี้เฮาก็สิกินกันเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันเลยนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดี ถึงเฮาบ่แม่นมืออาชีพ แต่เฮาสามารถเฮ็ดกินเองได้อยู่ในบ้านนะคะ แบบโฮมเมดหรือว่าแม่บ้านบ้านๆอย่างพวกเฮาเนาะค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีเหมือนเดิมเลยจ้ะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ